หลวงพ่อเกษมเขมโกจำพรรษาอยู่สุสานไตรลักษณ์เพื่อปฏิบัติธรรมตลอดชีวิต คำว่าไตรลักษณ์ที่เป็นชื่อของสุสานนั้นแปลว่าลักษณะที่เสมอกันแก่สิ่งทั้งปวงประกอบด้วย 1. อนิจจตาคือความไม่เที่ยง 2. ทุกขตาคือความเป็นทุกข์ 3. อนัตตาคือความไม่มีตัวตน ปราชญ์บางท่านแปลให้เข้าใจง่ายๆตามประสาชาวบ้านว่า ไม่เที่ยง ไม่ทน ไม่แท้ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ไม่รู้จักไม่เข้าใจในไตรลักษณ์ ชีวิตจะหน่วงหนัก ดังแบกหิน ต่อเข้าใจไตรลักษณ์อย่างมุนินทร์ ทั้งชีวินจะเบาบางว่างสบาย